วันนี้ต้อนรับอาจารย์โต้งนะครับ ก็อยากจะมาชมมาชิมไผ่รวกหวานนะครับ ว่ามันหวานจริงหรือเปล่าอาจารย์โต้งเคยกินไผ่บงหวานไหมครับ
อ๋อไม่เคยครับ เคยแต่พักเพชรน้ำผึ้งนะครับ เคยอยู่ครับ
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเคยชิมไหมใช่ไหมฮะ
ครับผมเคยครับ
ครับหวานไหม
ก็โอเคอยู่ครับรสชาติหวานอยู่ครับ
หน่อสดหวานไหมครับ ครับเดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่าไผ่รวกหวานอ่ะนะหน่อมันหวานสู้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งหรือเปล่า อันนี้ก็เรา เอาท่อ PVC ตัดเพื่อกันนะครับ เพื่อกันไก่กระแต นะฮะมากัดกินนะครับอาจารย์ครับเปิดท่อแล้วก็หักชิมนะครับ อาจารย์ แล้วบอกผมหน่อยว่า หน่อไผ่รวกหวาน หวานสู้ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งได้ไหมครับ ในแบบกินสดครับกินสด เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปกินสุกด้วยว่าตัวไผ่รวกหวานหลังจากต้มสุกแล้วเนี่ย มัน รสชาติหวานหอม เหมือนข้าวโพดต้มไหมแล้วความหวานความหอมเนี่ยสู้ตัวไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่อาจารย์ เคยชิมมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะฝากอาจารย์สักหน่อหนึ่งให้ไปต้มกินที่บ้าน นะครับ ว่า มันหวานจริงหอมจริงไหมนะครับไผ่รวกหวานถ้าเราต้มให้สุกนะครับ ต้มทั้งเปลือกนะครับ มันจะหวานหอมเหมือนข้าวโพดต้ม ถ้าเผาทั้งเปลือกก็จะหวานหอมเหมือนข้าวโพดปิ้งครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของไผ่รวกหวานนะครับ ครับอาจารย์ใช้เวลา
อืม
แกะนานมากแบบปราณีตแบบปราณีตนะครับ โอเค
ชิมเลย
หักแล้วหักเลย หักแล้วก็กินปลายมันครับ ปลายมันจะอ่อนโอเค ลองชิมดูอย่าให้ผมหลอกได้ครับ มันหวานจริงไหมหรือว่าขม เป็นไงครับอาจารย์ หวานบ่
หวานค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างอืมโอเคครับรสชาติ
หวานไหม
โอเคครับ
โอเคหวานแล้วมีกลิ่นหน่อไม้ไหมครับ อาจารย์มีกลิ่นหน่อไม้ไหม เปรียบเทียบลองนึกถึงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่อาจารย์เคยชิมสดเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงครับ ตัวไหนหวานกว่ากันนะครับ หรือว่าหวานเท่ากันครับ กับตัวไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
อืมความหวานเหรอครับ
หรือว่าจำไม่ได้
จำรสชาติไม่ค่อยได้ครับมันอันนี้มัน
<laughs> แล้วไหนหวานด้วยกัน
แต่อันนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะหวานกว่านิดๆอยู่ครับเท่าที่ชิมดูนะครับ
หวานกว่านิดๆนะครับ ครับ ถ้าเราโรยน้ำผึ้งไปยิ่งจะหวานไปอีก <laughs> เป็นไงอาจารย์ผู้หญิงเป็นไงครับ
ได้แล้ว
อันไหนหวานในการอาจารย์ผู้หญิงต้องถามอาจารย์ผู้หญิงจะผู้หญิงจะมีเขาเรียกว่า จะสามารถจดจำรสได้มากกว่าผู้ชายเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
จะบอกว่าก็นานเหมือนกันแล้วที่กิน
นานเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วคิดว่าหวานไหมครับตัวนี้
ก็หวานค่ะ
อืม
หวานนี้ใช่ไหมฮะ
ชอบอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไป กินไอ้ไผ่รวกหวานต้มสุกแล้วก็จะพาไปชมไผ่โซนไผ่เลี้ยงสวนทวายนะฮะแล้วก็ไผ่ผักหวานป่าครับไปกันครับ
ทับทิมเหรอครับ
นี่ไงใช่ที่โดนกินเห็นไหมเนี่ยอันนี้คุมไม่ทันเห็นไหมครับเนี่ย
อืม
เห็นไหม นี่ โดนกินครับเนี่ย นี่ก็โดนกินมาดูฝั่งนี้ นี่เห็นไหมครับ คุมไม่ทันว่าจะมาคุม เนี่ยดู ถ้ามัน
อืม
นี่คือเพิ่งกินสดๆ
คุณกินใช่ไหมครับ
อันนี้คือกินนานแล้วก็จะตายอย่างนี้
ครับ
นี่ครับใช่
อ๋อ อ๋อ
พาอาจารย์โต้งกับแฟนนะครับ มาชิมไผ่รวกหวานต้มนะครับ อาจารย์ลองชิมดูสิ ว่าหลังจากต้มแล้วหวานหอมไหม มีสองซีกครับ แบ่งคนละซีก ช่วงนี้หน่อไม่เยอะครับ แบ่งกันชิมครับ ลองดูซิว่ามันหวานมันหอมไหมนะครับ
หอมตั้งแต่แกะเลย กินมา
อืมโอ้กลิ่นสุดยอดเลยครับ
เหมือนข้าวโพดนะ
อืมใช่
หอม
เป็นไงบ้าง
อืมรสชาติหวานดีครับ
หวานไหมครับ
หวานสุดยอด
อืมเหมือนออกไปทางเหมือนข้าวโพดเหมือนที่ว่านะครับ
ใช่ไหม
ครับผม
เหมือนข้าวโพดหวานหอม
อันนี้ต้มใส่น้ำตาลไหมครับ
ไม่
ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมครับ
ก็ให้หน่อสดไปไง ก็น้องก็ลองเอาไปลองชิมที่บ้านดูนะครับ
อืมครับ
ลองชิมดูว่าต้มสุกเผาสุกนะครับ ว่ามันจะหวานจะหอมไหมไง น้องผู้หญิงว่าอร่อยหวานหอม
เหมือนข้าวโพด
ตัวนี้สู้ไผ่บงหวานได้ไหม
สู้ได้อะขาดลอยเลย
อืมครับโอเคครับ
<laughs> ขาดลอยเลยใช่ไหมครับก็นี่ครับนี่ความพิเศษของไผ่รวกหวานคือ
อืม ครับผม
มันจะรสชาติหวานหอมแล้วก็อร่อยนะครับ เพื่อนๆนะครับที่อยากจะมา ชมแปลงปลูกไผ่รวกหวาน ชมหน่อสด แล้วก็ชิมหน่อสุกแบบอาจารย์ครอบครัวของอาจารย์โต้งก็ได้มาชมมาชิมได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โต้งและแฟนนะครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ไร่สุขสวัสดิ์เราต้อนรับน้องเนยแล้วก็น้องครีมแล้วก็น้องนะครับ น้องเต้ยนะครับ น้องครีมเนี่ย สั่งไผ่รวกหวานไร่เราตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
จองมัดจำมาเดือนไหนครับ
เดือนธันวาเลยค่ะ
เดือนธันวาวันนี้น้องเตยก็ แวะเข้ามาจะมาเอาต้นพันธุ์ครับ จะมาเอาต้นพันธุ์แต่ว่าวันนี้เอามอเตอร์ไซค์ มาดูก่อนว่าไผ่รวกหวานมันหวานจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะคุณพ่อมาเอารถกระบะมาเอานะครับ
ใช่
ก็ทางบ้านก็ เชิงต่อว่าไผ่ลวกอะไรมันจะหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยอยากมาดูว่าเอ้ย ไร่สุขสวัสดิ์หลอกหรือเปล่าไผ่ลวกมันเป็นไผ่ลวกขมหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยพาน้องมานะครับ มาชมแปลงปลูกไผ่รวกหวานแล้วก็มาชิมครับ เดี๋ยวมาดูครับนี่ครับเนี่ยมาดู อันนี้เราก็ใส่ท่อ PVC ไว้นะครับ ก็เพื่อไว้กันไก่ กันหนูกันกระแตเพราะมันมากัดมาจิกกินนะครับลองเปิดครับ1 หนอ2 หนอครับ3 หนอ 4 หน่อ
โอ้
5 หน่อ
ใหญ่มาก
6 หน่อนะครับ6 หน่อแล้วก็หน่อที่7ครับ7 หน่อครับก็ ไผ่รวกหวานนะครับก็เขาจะไม่รกแล้วก็หน่อจะออกทั้งปีถ้าเราตัดแต่งแล้วก็ดูแลนะครับแล้วก็ เราจะสามารถเก็บหน่อได้ทุกวันนะครับหน่อไหนยาวสุดก็เก็บวันจันทร์นะครับอังคาร พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะมีหน่อที่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ น้องเนยหักหน่อนี้ครับ
นี่ค่ะ
ใช้หักดู
หักตรงไหนคะ
หักตรงไหนเอาจะเป็น หักเลยครับ
หักเลยนะคะ
หักเลยโอเค ชิมดูนะครับว่ามันหวานไหม ครับชิมสดๆดู น้องเนยเคยกินบงหวานไหม
เคยค่ะ
น้องครีมชิมสิครับ มาด้วยกันอย่าให้
กัดเลยก็ได้
พี่หลอกได้
กัดเลยก็ได้
การเลยก็ได้การเลย
หวานนะ หวานดี
น้อง
ปกติ แต่การที่
<laughs>
ปกติถ้าเป็นไผ่
เออแปลก
ถ้าเป็นน้องห่วงมันสิเป็นขมๆอ่ะ
ว่าสิเป็นขมอันนี้ speak English speak <laughs> ภาษาอีสานบ้านเรานะครับก็คือถ้าเป็นหน่อลวกมันจะขมใช่ไหมฮะอันนี้คือเป็นลวกอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มันกลายพันธุ์มา
ใช่
เป็นลวกหวานนะครับตัวนี้
อืม ไก่พันธุ์
ถ้าต้มสุกนะครับแล้วก็เผาสุกนะครับมันจะหวานเดี๋ยว ถามก่อนว่าน้องเคยกินบงหวานนี้ใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
มันแตกต่างกับบงหวานครับบอกพี่สิ
ไม่ต่างนะคะ
ไม่ต่างอันไหนหวานกว่ากัน
อันนี้อะบ้งหวานมันจะแบบออกขม
ครับ
ขมๆมันหวาน
ๆตอนลวกนะคะสำหรับหนูตอนลวกมันก็จะยังแบบขมๆนิดๆ
ไม่แต่บงหวานเนี่ยมันจะมีสองบงนะครับบงขมกับบงหวานถ้าบงหวานเนี่ยก็คือจะไม่ขมนะกินสดได้เลยนะ
อืมไม่เคยกิน
กับบ่เคยกินสด
เคยกิน บ่เคยกิน
ไม่ปกติไม่เคยกินสดเลยค่ะ
แสดงว่าน้องกินบงขมนะฮะบงหวานก็มีบงหวานคือหน่อไม่ขมเลยนะฮะ แสดงว่าไม่เคยกินบงหวานนะครับเดี๋ยว
ปกติก็ลวกก่อนตลอด
โอเค <laughs> อันนี้ถ้าต้มสุกนะครับเผาสุกทั้งเปลือกเนี่ยมันจะกลายเป็น ข้าวโพดต้มข้าวโพดปิ้งเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวพาไปลองชิมแบบสุกครับไปกันครับ ก็ พาน้องเนยนะครับมานั่งอยู่ ตรงกระท่อม นะครับนอนนาคาเฟ่ของไร่เรา นะฮะนี่หน่อไม้ต้มสุกเรียบร้อย ครับลองชิมดูครับว่า หวานหอมไหม ข้างๆก็จะเป็นหน่อไม้สดนะครับฝากน้องเนยไปให้คุณพ่อคุณแม่ชิมที่บ้านนะครับว่า
ชิมสิชิมสิ
หน่อมันหวานหอมหรือเปล่า
ผ่านปะ
ร้อนๆเลยครับ
กินเหมือนข้าวโพด
ฮะ
กินก็ยังข้าวโพดต้ม
<laughs>
มันบอก
มันหอมหวานบอ
อ่ากินมันข้าวโพดต้มเลย
เหมือนใช่ไหมครับ
เหมือนค่ะ
อย่าไปต้มทั้งเปลือกที่บ้านแบบนี้ครับต้มสุกเผาสุก เป็นไงบ้าง
แซ่บไหม
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยหวานไหม
หวานค่ะ มันเหมือนข้าวโพดสีขาวข้าวโพดสาลีข้าวโพดอันสีขาวๆค่ะ
เหรอไม่เหมือนข้าวโพดเขาไม่เหมือนข้าวโพดเหลืองใช่ไหม
อืม
พูดแล้วมันจะหวานกว่านี้อยู่
ใช่
ร้อนเหรอหนุ่มเต้ย น้องแกะด้านบนครับแกะด้านบน แกะเปลือกด้านบนกินด้านบน โอเค เป็นไงน้องเนยรสชาติ
อร่อยค่ะหวาน
พิเคราะห์หวานหอมไหมครับ
หอมหอมเหมือนข้าวโพดต้มเลย
เหมือนข้าวโพดต้มเลยนะครับ เป็นไงน้องเต้ย น้องเต้ยยังปอกไม่ได้ครับเพราะว่ามันร้อน
มันร้อนมาก
<laughs> ร้อนๆครับร้อนๆเพื่อนๆที่เข้ามา เยี่ยมที่ไร่เรานะครับจะได้ชิมหน่อสดนะครับแล้วก็ชิมหน่อสุกครับว่า หน่อสดหวานไหมหน่อสุกหวานหอมไหม เป็นไงครับหน่อสดก็หวาน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะหน่อสุก
หอมก็หวาน อร่อย
ก็ยิ่งหวานหอมกว่า
หอม
เป็นไงน้องเต้ย
อร่อย
หวานหอมอร่อยไหมครับ
หวานครับ
ครับก็ น้องเนยก็วันนี้ก็เข้ามาชมก่อนแล้วก็วันต่อไปก็จะคุณพ่อมาเอาใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จองแต่ปีที่แล้วครับน้องเนยก็ อยากจะทำเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยากลองปลูกดู ถ้าไปเปิด
<laughs>
ดูเราเห็นใน YouTube นะคะ
ครับก็เพื่อนๆนะครับที่สนใจ อยากปลูกไผ่รวกหวานอยากชมอยากชิมก็เข้ามาที่ไร่เราได้ครับที่บ้านห้วยเดื่อตำบลทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับเข้ามาก็ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าจะมาวันไหนก็โทรบอกก่อนครับที่เบอร์ 0819845779 วันนี้ต้องขอบคุณน้องเนยและ น้องครีมน้องเต้นะครับที่เข้ามาร่วมพิสูจน์ชิมความหวานความหอมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ